สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังหลายคนอาจจะเคยแบบว่า ลังเลหน้าก๊อกน้ำตอนเช้าๆ หรือก่อนนอนว่า เอ๊ะจะหมุนไปทางน้ำอุ่นหรือน้ำเย็นดีนะ เพราะรู้สึกว่ามันก็ดีกันคนละแบบ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องนี้ล่ะค่ะ เรื่องใกล้ตัวมากๆ อย่างการอาบน้ำเนี่ย โดยดูจากข้อมูลแหล่งข้อมูลที่เราได้รวบรวมมาว่า จริง ๆ แล้วเนี่ยการอาบน้ำร้อนอาบน้ำเย็นมันส่งผลต่อร่างกายเราต่างกันยังไงบ้างคะ
ครับผม สวัสดีครับ
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คงไม่ใช่การฟันธงไปเลยว่าแบบไหนดีที่สุดหรอกนะคะ เพราะคำตอบจริง ๆ มันอาจจะไม่ใช่แบบนั้น
ครับ
แต่คืออยากจะทำความเข้าใจประโยชน์เฉพาะตัวของแต่ละแบบ ให้มันชัดเจนขึ้น เพื่อที่เราจะได้เลือกใช้ให้เหมาะกับความต้องการสภาพร่างกายหรือว่าเป้าหมายในแต่ละวันได้ดีขึ้นค่ะ
ครับผม
งั้นเรามาเริ่มกันที่สิ่งที่หลายคนคุ้นเคยดีกว่าไหมคะ การอาบน้ำอุ่น อะไรที่ทำให้คนติดใจเสน่ห์ของมันคะ
ครับ ถ้าพูดถึงน้ำอุ่นเนี่ย สิ่งแรกเลยที่คนส่วนใหญ่นึกถึง ก็น่าจะเป็นความรู้สึกผ่อนคลายสบายตัว ซึ่งอันเนี้ยมันมีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์รองรับอยู่นะครับ คือความร้อนจากน้ำอุ่นเนี่ย มันจะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด
อ๋อ ค่ะ
ครับ ไปยังผิวหนังแล้วก็กล้ามเนื้อทำให้กล้ามเนื้อที่อาจจะตึงเครียด หรือว่ามีอาการปวดเมื่อย จากการทำงานหนักๆหรือว่าออกกำลังกายมาเนี่ย มันค่อยๆ คลายตัวลง ความรู้สึกตึงๆ ปวดๆ มันจะลดลงแบบรู้สึกได้เลยครับ
เข้าใจเลยค่ะ เหมือนเวลาเราไปนวดแล้วเขาใช้ลูกประคบร้อน มันก็ให้ผลคล้ายๆกัน แต่ว่าการอาบน้ำอุ่นนี่มันเหมือนมันทั่วร่างกายกว่า
ใช่ครับ ครอบคลุมกว่า แล้วนอกจากการคลายกล้ามเนื้อแล้วเนี่ย มีอะไรอีกไหมครับที่น้ำอุ่นมันทำได้ดี
มีเรื่องการทำความสะอาดค่ะ อันนี้ก็สำคัญมากๆเลย โดยเฉพาะกับสภาพอากาศบ้านเรา หรือมลภาวะที่เราเจอทุกวันเนี่ยค่ะ น้ำอุ่นจะช่วยเปิดรูขุมขนได้ดีกว่าน้ำอุณหภูมิปกติหรือน้ำเย็น
ครับผม
ให้พวกสิ่งสกปรก น้ำมันส่วนเกิน หรืออาจจะเป็นคราบเครื่องสำอางที่มันฝังลึกอยู่ข้างในเนี่ย ถูกชะล้างออกไปได้ง่ายขึ้น นึกภาพเหมือนเวลาเราใช้ไอน้ำเปิดรูขุมขนก่อนล้างหน้าค่ะ
อ๋อ ครับครับ
การอาบน้ำอุ่นก็ให้ผลคล้ายๆกัน แต่เป็นทั่วร่างกายทำให้ผิวเราสะอาดแบบล้ำลึกขึ้น
เป็นอย่างนี้นี่เองมิน่าล่ะครับ อาบน้ำอุ่นเสร็จจะรู้สึกสะอาดสะอาดโล่งๆ สบายตัวเป็นพิเศษ แล้วมีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมากคือ เรื่องที่ว่าน้ำอุ่นช่วยเรื่องการนอนหลับได้ อันนี้ผมว่าหลายคนคงเคยได้ยินมาบ้าง แต่กลไกจริง ๆ มันเป็นยังไงครับ มันช่วยให้นอนหลับดีขึ้นจริงเหรอครับ
จริงค่ะ แล้วกลไกมันก็น่าสนใจทีเดียวเลยนะคะ คือการอาบน้ำอุ่นในช่วงประมาณสักชั่วโมงถึง 2 ชั่วโมงก่อนนอนเนี่ย มันจะทำให้อุณหภูมิร่างกายเราสูงขึ้นแป๊บหนึ่งชั่วคราว
ครับ
แต่พอเราอาบเสร็จแล้วออกมาเจออุณหภูมิห้องที่มันเย็นกว่า ร่างกายจะเริ่มกระบวนการลดอุณหภูมิแกนกลางลงหรือ core body temperature นะคะ ลดลงค่อนข้างเร็ว
อ๋ ครับ
ซึ่งการลดลงของอุณหภูมินี่แหละค่ะ ที่เป็นเหมือนสัญญาณทางชีวภาพ ส่งไปบอกสมองว่าเออถึงเวลาพักผ่อนแล้วนะ มันจะไปช่วยกระตุ้นการหลั่งสารเมลาโทนิน
เมลาโทนิน
ใช่ค่ะ ฮอร์โมนที่ควบคุมวงจรการนอนหลับทำให้เรารู้สึกง่วง แล้วก็เข้าสู่การนอนหลับได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นด้วยค่ะ
หู ละเอียดขึ้นเยอะเลยครับ ไม่ใช่แค่ว่ารู้สึกสบายตัวแล้วง่วงนอนเฉยๆ แต่มีเรื่องการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิร่างกายมาเกี่ยวด้วย แสดงว่าถ้าเราอาบน้ำอุ่นจัดๆ หรือว่าอาบใกล้เวลานอนเกินไป อันนี้อาจจะไม่ได้ผลดีเท่าที่ควรหรือเปล่าครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ถ้าอาบน้ำร้อนจัดๆ หรืออาบใกล้เวลานอนมากไป ร่างกายอาจจะยังระบายความร้อนไม่ทัน อุณหภูมิยังสูงอยู่ แบบนี้อาจจะทำให้นอนหลับยากขึ้นแทนได้นะคะ ควรจะเว้นระยะสักหน่อยให้ร่างกายมีเวลาได้ปรับสมดุล แล้วก็เริ่มกระบวนการลดอุณหภูมิค่ะ
อืม เป็นข้อควรระวังที่ดีเลยครับ และสำหรับคนที่เป็นหวัดไม่สบายล่ะครับ น้ำอุ่นนี้ช่วยได้ไหม
ช่วยได้ดีเลยค่ะ โดยเฉพาะอาการคัดจมูก หรือว่ามีเสมหะในลำคอเนี่ยค่ะ ไอน้ำร้อนๆที่มันระเหยขึ้นมาระหว่างที่เราอาบน้ำอุ่นเนี่ย มันทำหน้าที่เหมือนยาละลายเสมหะตามธรรมชาติเลย
อ๋อครับ
มันจะเข้าไปเพิ่มความชุ่มชื้นในทางเดินหายใจ ช่วยให้เสมหะที่มันเหนียวเหนียวข้นๆเนี่ยอ่อนตัวลง ขับออกมาได้ง่ายขึ้น แล้วก็ยังช่วยลดอาการบวมของเยื่อบุโพรงจมูกทำให้หายใจโล่งขึ้น สบายขึ้นชั่วคราว เหมือนได้ทำสปาไอน้ำไปในตัวเลยค่ะ
อ๋อ ฟังดูมีประโยชน์มาก ๆ เลยนะครับ โดยเฉพาะช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยๆ แบบนี้ และอีกเรื่องหนึ่งที่ผมว่าสำคัญไม่แพ้กันเลยในยุคนี้ คือเรื่องความเครียด น้ำอุ่นนี่ช่วยตรงนี้ได้ยังไงบ้างครับ
อันนี้ส่งผลต่อจิตใจโดยตรงเลยค่ะ คือความรู้สึกอบอุ่น สบายตัวเนี่ย มันไปกระตุ้นให้ร่างกายหลั่งสารเอนโดรฟิน
ครับเอนโดฟิน
ใช่ค่ะ ที่เป็นสารสื่อประสาทที่ทำหน้าที่เหมือนมอร์ฟีนตามธรรมชาติ ช่วยลดความเจ็บปวด แล้วก็ทำให้เรารู้สึกมีความสุขผ่อนคลายมากขึ้น การที่เราได้ยืนนิ่ง ๆ ปล่อยให้น้ำอุ่น ๆ ไหลผ่านร่างกายไปเรื่อย ๆ เนี่ย มันเหมือนเป็นการสร้างช่วงเวลาแห่งความสงบ ให้เราได้ปลดปล่อยความกังวล ความเครียดที่สะสมมาทั้งวันเลยนะคะ เป็นการบำบัดง่าย ๆ ที่เราทำได้ทุกวันเลย
ครับผม รวมๆแล้วนี่การอาบน้ำอุ่นให้ประโยชน์ครอบคลุมจริง ๆ นะครับ ทั้งร่างกายจิตใจเลย ตั้งแต่คลายกล้ามเนื้อทำความสะอาดล้ำลึก ช่วยเรื่องการนอน บรรเทาหวัด ไปจนถึงลดเครียดได้ด้วย
ค่ะ ทีนี้ลองเปลี่ยนบรรยากาศไปดูฝั่งตรงข้ามกันบ้าง น้ำเย็นที่หลายคนอาจจะนึกถึงความรู้สึกแบบสะดุ้ง แต่จริง ๆ แล้วมันมีประโยชน์อะไรซ่อนอยู่บ้างคะ
น้ำเย็นนี่ให้ผลตรงกันข้ามกับน้ำอุ่นในหลาย ๆ ด้านเลยครับ ความรู้สึกสะดุ้งที่ว่าเนี่ยจริง ๆ แล้วมันคือการตอบสนองของระบบประสาทนะครับ
ค่ะ
เมื่อผิวหนังเราสัมผัสกับความเย็นจัดๆอย่างรวดเร็วเนี่ย มันจะส่งสัญญาณกระตุ้นไปที่สมองทำให้ร่างกายหลั่งสารอะดรีนาลีนออกมา
อ๋อ
ครับ เกิดความรู้สึกตื่นตัว alert ขึ้นมาทันทีเลย ระบบหายใจก็จะลึกขึ้น เร็วขึ้น อัตราการเต้นของหัวใจก็อาจจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อย เป็นการปลุกพลังงานให้ร่างกายพร้อมทำงานเลย เหมาะมากๆกับการอาบน้ำตอนเช้า เพื่อไล่ความง่วงทำให้รู้สึกสดชื่น กระปรี้กระเปร่า พร้อมลุยกับวันใหม่เลยครับ
เหมือนเป็นการช็อกเบาๆให้ร่างกายตื่นตัวเลยสินะคะ แล้วเรื่องที่ว่าช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตล่ะคะ อันนี้ทำงานยังไงคะทางเทคนิค
หลักการคือปฏิกิริยาที่เรียกว่า vasoconstriction หรือการหดตัวของหลอดเลือดครับ
อ๋อค่ะ
เมื่อร่างกายสัมผัสความเย็นเนี่ย หลอดเลือดฝอยบริเวณผิวหนัง มันจะหดตัวลงทันที เพื่อลดการสูญเสียความร้อน แล้วก็รักษาระดับอุณหภูมิแกนกลางของร่างกายไว้ การหดตัวนี้มันจะเหมือนบังคับให้เลือดไหลเวียนกลับไปเลี้ยงอวัยวะสำคัญภายในมากขึ้น
ค่ะ
พอน้ำเย็นหยุดหรือเราอาบเสร็จ สลับไปเจออุณหภูมิปกติ หลอดเลือดมันก็จะขยายตัว หรือ vasodilation ทำให้เลือดไหลกลับมาเลี้ยงผิวหนังอีกครั้ง กระบวนการหดหดขยายขยายซ้ำๆแบบนี้ มันเหมือนการบริหารหลอดเลือดนะครับ ช่วยให้ระบบไหลเวียนโลหิตโดยรวมทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นในระยะยาวนะครับ
น่าสนใจจังเลยค่ะ ไม่ใช่แค่ทำให้ตื่นตัว แต่เหมือนการออกกำลังกายให้หลอดเลือดไปในตัวด้วย แล้วมีคนพูดถึงว่านักกีฬาเขาชอบอาบน้ำเย็นหลังซ้อมหนักๆ อันนี้มันเกี่ยวกับการไหลเวียนเลือดหรือเปล่าคะ หรือว่ามีอย่างอื่นอีก
เกี่ยวข้องโดยตรงเลยครับ แล้วก็มีเรื่องอื่นด้วย นอกจากเรื่องการไหลเวียนเลือดแล้วเนี่ย ความเย็นยังช่วยลดการอักเสบของกล้ามเนื้อหลังการออกกำลังกายหนักๆได้ด้วยครับ
อ๋อ ลดอักเสบ
ใช่ครับ การหดตัวของหลอดเลือดเนี่ย มันช่วยจำกัดการไหลเวียนของพวกสารกระตุ้นการอักเสบไปยังบริเวณกล้ามเนื้อที่ใช้งานหนักๆ แล้วความเย็นเองก็ยังช่วยลดอาการบวม แล้วก็ความรู้สึกปวดเมื่อยได้ คล้ายๆ กับเวลาเราประคบเย็นเฉพาะจุด
ค่ะค่ะ
แต่การอาบน้ำเย็นมันทำได้ทั่วร่างกายกว่าครับ
เข้าใจแล้วค่ะ เป็นเหตุผลที่นักกีฬาหลาย ๆ คนเขายอมทนความเย็นจัดๆได้ แล้วสำหรับคนทั่วไปล่ะคะ เรื่องผิวพรรณกับเส้นผมที่ว่าน้ำเย็นมีประโยชน์อันนี้จริงแค่ไหนคะ
อันนี้จริงครับ แล้วก็เห็นผลค่อนข้างชัดเจนด้วย น้ำเย็นจะทำหน้าที่ตรงข้ามกับน้ำอุ่นในเรื่องรูขุมขนเลยครับ คือช่วยให้รูขุมขนแล้วก็เกล็ดผม cuticles เนี่ย มันปิดตัวลง
อ๋อ กระชับขึ้น
ใช่ครับ การที่รูขุมขนกระชับขึ้น ก็จะช่วยลดโอกาสที่สิ่งสกปรกจะกลับเข้าไปอุดตัน หลังเราทำความสะอาดไปแล้ว แล้วก็ยังช่วยกักเก็บน้ำมันตามธรรมชาติ หรือซีบัมที่จำเป็นต่อความชุ่มชื้นของผิวไว้ได้ดีกว่าด้วยค่ะ ส่วนเกล็ดผมที่ปิดเรียบเนี่ย มันจะสะท้อนแสงได้ดีขึ้นทำให้เส้นผมดูเงางาม ไม่ชี้ฟู แล้วก็ดูแข็งแรงขึ้นด้วยครับ การล้างหน้าหรือสระผมด้วยน้ำอุ่น แล้วมาปิดท้ายด้วยน้ำเย็นเนี่ยเลยเป็นเทคนิคที่หลาย ๆ คนใช้กันอยู่ครับ
โอ้โห ประโยชน์ด้านความงามก็มีเหมือนกันนะคะเนี่ย และประเด็นสุดท้ายที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ คือเรื่องที่อาจจะช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันได้ อันนี้ดูเหมือนจะแบบล้ำไปอีกขั้น มันมีหลักการยังไงคะ
ครับ ประเด็นนี้ก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ แล้วก็ยังต้องการงานวิจัยเพิ่มเติมเพื่อยืนยันผลให้มันชัดเจนกว่านี้นะครับ แต่สมมติฐานเบื้องต้นเนี่ยมาจากงานวิจัยบางชิ้นที่เขาสังเกตว่าการสัมผัสกับความเย็นเป็นประจำ อย่างเช่น การอาบน้ำเย็น อาจจะกระตุ้นให้ร่างกายตอบสนองด้วยการเพิ่มการผลิตเซลล์เม็ดเลือดขาวบางชนิด
อ๋อ ค่ะ
โดยเฉพาะพวก neutrophils แล้วก็ lymphocytes ซึ่งเป็นเซลล์สำคัญในระบบภูมิคุ้มกันที่ต่อสู้กับการติดเชื้อต่างๆ
อืม
กลไกที่แน่ชัดจริง ๆ ยังไม่สมบูรณ์นะครับ อาจจะเกี่ยวข้องกับการที่ร่างกายมองว่าความเย็นเนี่ยเป็นความเครียดรูปแบบหนึ่ง แล้วก็ปรับตัวเพื่อรับมือทำให้ระบบภูมิคุ้มกันมันตื่นตัวมากขึ้น แต่ก็ต้องย้ำนะครับว่า อันนี้ยังไม่ถือเป็นข้อสรุปทางการแพทย์ เป็นแค่ข้อสังเกตที่น่าสนใจจากการศึกษาเบื้องต้นเท่านั้นครับ
เข้าใจค่ะ คือเป็นประโยชน์ที่เป็นไปได้ แต่ยังต้องรอการศึกษาเพิ่มเติมให้แน่ใจก่อน สรุปแล้วน้ำเย็นนี่ก็มีข้อดีที่โดดเด่นไม่แพ้น้ำอุ่นเลยนะคะ ทั้งเรื่องความสดชื่น ตื่นตัว กระตุ้นการไหลเวียนเลือด ลดการอักเสบหลังออกกำลังกาย ดีต่อผิวแล้วก็ผม แถมยังมีแนวโน้มอาจจะช่วยเรื่องภูมิคุ้มกันได้อีกด้วย
ใช่เลยครับ
ทีนี้พอเราเห็นภาพรวมข้อดีของทั้งสองแบบชัดเจนขึ้นแล้วคำถามสำคัญเลยคือ แล้วเราจะเลือกยังไงดีล่ะคะ ดูเหมือนว่ามันไม่มีคำตอบเดียวที่ถูกสำหรับทุกคนเลย มีข้อควรพิจารณาอะไรบ้าง หรือว่าเทคนิคอย่างการอาบสลับร้อนเย็นเนี่ยมันช่วยได้จริงไหมคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ เพราะว่าการเลือกใช้เนี่ยสำคัญพอๆกับการรู้ประโยชน์เลย การอาบน้ำสลับร้อนเย็น หรือที่เรียกว่า contrast shower นะครับ ก็เป็นวิธีหนึ่งที่บางคนเชื่อว่าจะได้ประโยชน์ทั้งสองด้านไปพร้อม ๆ กันเลย คือกระตุ้นการไหลเวียนเลือดจากการหดและก็ขยายตัวของหลอดเลือดสลับกัน
ค่ะ
แต่ว่าต้องทำอย่างระมัดระวังนะครับ มีคำแนะนำว่าควรจะเริ่มจากการอาบน้ำอุ่นตามปกติก่อน แล้วค่อยเปลี่ยนเป็นน้ำเย็นสักประมาณ 30 วินาทีถึง 1 นาที
สั้นๆ เนาะ
ครับ แล้วก็สลับกลับไปน้ำอุ่นอีกครั้ง แล้วก็ควรจะจบด้วยน้ำเย็นเสมอ และที่สำคัญมากๆ คือ ควรเริ่มราดน้ำเย็นจากส่วนปลายของร่างกายก่อน เช่น เท้า แขน แล้วค่อยๆ ไล่เข้ามาที่ลำตัว เพื่อให้ร่างกายปรับตัวได้ ไม่ควรราดน้ำเย็นจัดๆลงบนหน้าอกหรือหลังโดยตรงทันที เพราะอาจทำให้ร่างกายช็อกได้
อ๋อ อันตราย
ครับ
โดยเฉพาะในผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับหัวใจ หรือความดันโลหิตสูงหรือต่ำมากๆ เนี่ย
ครับ
ควรจะปรึกษาแพทย์ก่อนลองวิธีนี้ค่ะ
ฟังดูต้องใช้ความระมัดระวังพอสมควรเลยนะคะ แสดงว่าปัจจัยหลักๆ ในการเลือกไม่ว่าจะเป็นร้อนเย็นหรือสลับกัน คงหนีไม่พ้นเรื่องสภาพร่างกายแล้วก็ความต้องการส่วนบุคคลในขณะนั้นๆ ใช่ไหมคะ
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ ไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวจริง ๆ ค่ะ ปัจจัยสำคัญก็คืออย่างแรกเลย เป้าหมาย
ค่ะ
เราต้องการอะไรจากการอาบน้ำครั้งนี้ ถ้าอยากผ่อนคลายก่อนนอน น้ำอุ่นก็คือคำตอบ แต่ถ้าต้องการตื่นตัวตอนเช้า น้ำเย็นก็น่าจะเหมาะกว่า
สองคือสภาพผิวครับ คนที่มีผิวแห้งมากๆ หรือมีแนวโน้มเป็นผื่นแพ้ง่าย การอาบน้ำอุ่นจัดๆ หรือนานเกินไป อาจจะยิ่งไปชะล้างไขมันตามธรรมชาติที่ปกป้องผิวออกไปทำให้อาการแย่ลงได้ อาจจะต้องลดอุณหภูมิลง หรือหันมาอาบน้ำเย็น หรือน้ำอุณหภูมิปกติแทน หรือไม่ก็ต้องรีบทาครีมบำรุงทันทีหลังอาบน้ำอุ่น
ค่ะ
3 คือสภาพร่างกาย ถ้าไม่สบาย เป็นไข้ การอาบน้ำเย็นจัดๆ อาจจะไม่เหมาะสม หรือถ้ามีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อมากๆ น้ำอุ่นก็จะช่วยบรรเทาได้ดีกว่า อย่างที่บอกไปตอนต้น ผู้ที่มีโรคประจำตัวบางอย่าง เช่นโรคหัวใจ ความดันโลหิตสูง หรือต่ำผิดปกติ ควรปรึกษาแพทย์ก่อนนะครับ เกี่ยวกับอุณหภูมิน้ำที่เหมาะสม
ใช่ค่ะ อันนี้สำคัญ
4 คือ ช่วงเวลาของวัน
ค่ะ
ตอนเช้าน้ำเย็นช่วยปลุกพลัง ตอนเย็นน้ำอุ่นช่วยผ่อนคลายเตรียมตัวนอน
ค่ะ
และสุดท้ายเลยข้อ 5 ความชอบส่วนบุคคลครับ อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กัน สุดท้ายแล้วความรู้สึกสบายและความพึงพอใจของแต่ละคนก็เป็นปัจจัยสำคัญ การฝืนทำในสิ่งที่ไม่ชอบ อาจจะกลายเป็นสร้างความเครียดแทนที่จะผ่อนคลายได้ครับ
ชัดเจนมากเลยค่ะ ต้องพิจารณาหลายอย่างประกอบกันจริง ๆ ไม่ใช่แค่ว่าอะไรดีกว่ากัน แต่ต้องดูว่าอะไรเหมาะกับเราในสถานการณ์นั้นๆด้วย
ครับผม
งั้นขอสรุปจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดวันนี้นะคะ การอาบน้ำอุ่นเนี่ยมีจุดเด่นเรื่องการผ่อนคลายกล้ามเนื้อ ลดความตึงเครียด ช่วยทำความสะอาดผิวอย่างล้ำลึก โดยการเปิดรูขุมขน ส่งเสริมการนอนหลับผ่านกลไกการลดอุณหภูมิร่างกาย แล้วก็ไอน้ำยังช่วยบรรเทาอาการหวัดคัดจมูกได้ด้วย
ครับ ในขณะที่การอาบน้ำเย็นจะเน้นไปที่การปลุกความสดชื่นทำให้ร่างกายตื่นตัวกระฉับกระเฉง ผ่านการกระตุ้นระบบประสาทแล้วก็อะดรีนาลีน ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตจากการหดและขยายตัวของหลอดเลือด ซึ่งอาจจะช่วยลดการอักเสบหลังออกกำลังกายได้ด้วย นอกจากนี้ก็ยังช่วยกระชับรูขุมขนทำให้ผิวและเส้นผมดูสุขภาพดีขึ้น แล้วก็มีข้อมูลเบื้องต้นที่ชี้ว่าอาจจะกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันได้
ค่ะ พอมามองภาพรวมแบบนี้แล้วก็ยิ่งเห็นชัดเลยนะคะว่า ไม่มีผู้ชนะที่ชัดเจนจริง ๆ การเลือกก็เลยขึ้นอยู่กับบริบทแล้วก็ความต้องการส่วนบุคคลเป็นหลักเลย
ใช่ครับ และเมื่อเราเข้าใจแล้วว่ามันไม่ใช่เรื่องของการเลือกข้าง แต่เป็นการเลือกใช้ให้เหมาะสม ก็น่าจะลองมองไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ บางทีประโยชน์สูงสุดอาจจะไม่ได้มาจากการยึดติดกับวิธีใดวิธีหนึ่งไปเลย แต่มาจากการเรียนรู้ที่จะใช้ประโยชน์จากทั้งสองแบบอย่างชาญฉลาด
อื ม น่าสนใจค่ะ
ลองสังเกตร่างกายตัวเองในแต่ละวันดูไหมครับ วันไหนที่รู้สึกตึงเครียดต้องการพักผ่อน ก็อาจจะให้น้ำอุ่นช่วย วันไหนรู้สึกเฉื่อยชาต้องการพลังงาน ก็ลองปลุกตัวเองด้วยน้ำเย็น หรือแม้แต่การลองใช้เทคนิค contrast shower อย่างระมัดระวัง ในวันที่ต้องการกระตุ้นการไหลเวียนเป็นพิเศษ การมองการอาบน้ำเป็นเหมือนเครื่องมือในการปรับสมดุลร่างกายและจิตใจของเราเนี่ย อาจจะเปิดมุมมองใหม่ๆ ในการดูแลตัวเอง ที่เราสามารถนำไปสำรวจ แล้วก็ปรับใช้ในชีวิตประจำวันกันได้นะครับ นี่อาจจะเป็นสิ่งที่เรานำไปทดลองต่อยอดกันได้เองครับ
เป็นแนวคิดที่ดีมากเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับข้อมูลวันนี้ค่ะ
ยินดีครับผม